บุคคลท่ามือเปล่าท่าขวาหันในเวลาเดิน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินำไปใช้ในการเปลี่ยนทิศทางจากทิศทางเดิมไปทางขวาในขณะเคลื่อนที่คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่งใช้คำบอกว่าขวาอันการปฏิบัติท่าขวาหันในเวลาเดินแบ่งการปฏิบัติออกเป็นสองจังหวะดังนี้จังหวะที่หนึ่งเมื่อได้ยินคำบอกขวาหันจังหวะในขณะที่เท้าขวาตกถึงพื้นให้ก้าวเท้าซ้ายออกเดินตามปกติและเมื่อได้ยินคำบอกอึ้งในขณะที่เท้าขวาตกถึงพื้นอีกครั้งให้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าประมาณครึ่งก้าวแล้วตบเบี่ยงเท้าลงกับพื้นอย่างแข็งแรงให้ส้นเท้าซ้าย อยู่ในแนวเดียวกับปลายเท้าขวา และให้ปลายเท้าซ้ายบิดเฉียงไปทางขวา ประมาณ สี่สิบห้า องศามือขวาอยู่บนหัวเข็มขัดมือซ้ายเหยียดตรึงในลักษณะของการเดินน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าซ้ายส้นเท้าขวาเปิดพร้อมกันนั้นให้ใช้ปลายเท้าทั้งสองเป็นจุดหมุนหมุนตัวไปทางขวาด้วยแรงเหวี่ยงของสะโพกจนได้ เก้าสิบ องศา ในขณะที่หมุนตัว ให้ฟันมือขวาและลดมือซ้าย ลงมาอยู่ข้างขา อย่างแข็งแรงแขนทั้งสองข้างเหยียดตึงมือทิ้งดิ่งนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน น้ำหนักตัว อยู่บนเท้าซ้ายส้นเท้าขวาเปิด ลำตัว อยู่ในลักษณะท่าตรงจังหวะที่สองเมื่อได้ยินคำบอกขวาหันจังหวะสองให้ก้าวเท้าขวาเดินออกต่อไปในลักษณะการตบเท้ามือทั้งสองคงแกว่งตามลักษณะของการเดินสวนสนาม
ขวาหันจังหวะ ตึ้ง จังหวะเอา ขวา อัน